เอาละครับ เรากลับมาเติมน้ำให้เต็มแก้วกับ Happy Glass กันต่อนะครับ ผมอยากเจอความยากในเกมนี้ เป้าหมายของเรานะฮะ ทุกด่านที่ผ่านไปเนี่ยต้อง 3 ดาวเท่านั้น 3 ดาว only ด้วยความ genius ด่านแรกอันนี้ easy มาก อย่างนี้สิ อ่ะฮะ ไป รีบไป ไปอย่างรวดเร็ว ไหลมาด้านซ้ายก็ต้องกั้นด้านซ้าย ทางลงมาก็น่าจะถึงอยู่แล้วใช่ไหม แค่นี้เอง อ่ะฮะ เฮ้ยไหลมาให้หมดดิ โอเค ลูกบอลห้ามลงแก้ว น้ำไหลลงแก้วอย่างเดียว เกินไหม ไม่เกิน แต่ไหลออกไปเลย <laughs> เดี๋ยวใจเย็นเอาแต่ลูกบอลมันไม่ไหลลงมาใช่ไหม ก็นึกว่าลูกบอลมันจะไหลลงมาด้วย เป็นแค่แท่นเฉยๆโอเค เดี๋ยวนะฮะ น้ำไหลออกมา อ๋อ ก็แค่แบบทำทางให้มันขึ้นมาแค่นี้เอง ใช่ไหม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ถูกแล้วนี่แบบนี้ อีกนิดนึง เฮ้ยมันถูกแล้วมันถูกแล้ว อย่างนี้ไปเลย อ่ะฮะ มันเด้งขึ้นไปอีกแล้วอะแต่เต็ม โอเค3 ดาวด้วย ไหลมาด้านขวาใช่ไหม ก็ต้องกั้นทางน้ำ ข้างล่างไม่น่าจะมีปัญหา เป็นแบบ ถ้าสูงเกินมันจะเปลืองพื้นที่ ประมาณนี้ เดี๋ยว <laughs> วาดรูปยังไงเนี่ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย easy easy เต็มด้วยอ่ะ ไม่มีหกเลย ล้นเลย ก็เหมือนเดิม ใช่ไหม ไม่น่าจะมีไปด้านขวา ง่ายๆง่ายๆมันเหมือนเดิมเลยเนี่ย มันติดพื้นอีกแล้ว โอเค ถ้าขีดเดียวมันก็ต้องเป็นแบบแนวอย่างนี้ เพื่อให้มัน หล่น <laughs> เดี๋ยวสิ มันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน มันต้องวาดตรงขึ้นมา อย่างนี้ เป็นไง หลักฟิสิกส์นิดเดียว <laughs> แต่ผ่าน มันถูกหลักแล้ว ผมวาดสั้นไปนิดนึง ลงมาทางซ้ายทางขวา ก็ใส่กำแพงอันหนึ่งก็จบ เรียบร้อย ลงมาตรงกลางแต่ไม่มีพื้นรองรับ เราต้องการพื้น โอ้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก เราก็ ฮะ ใช่ไหม พื้นสีส้มมันพิเศษยังไง มันปิดฝาเราเลยนะฮะ อ๋อ มันร่วงลงมา โอเค นึกว่ามันอยู่กับที่ อ๋อ ถ้าเกิดเราถ่วงน้ำหนักได้ไหม ถ่วงน้ำหนัก ให้มันร่วง นี่ไง โอ้แต่มันเกิน เดี๋ยวก่อน อาจจะใหญ่ไปเมื่อกี้ประมาณนี้ กลัวว่ามันจะล้นออกไปแล้วมันกระเด็นไปด้านนู้น ลองดูก่อน ปิดไป ไม่ล้นฮะ ได้อยู่ อันนี้ แล้วก็อย่างนี้ อ่ะฮะ อันนี้ค่อนข้างชัวร์ เกือบไม่ผ่าน <laughs> ถ้ากั้นยาวเกินมันจะเปลือง ไม่ลงด้วยอ่ะ ขยายมาข้างหน้านิดนึงฮะ แล้วก็อย่างนี้ โอเค 3 ดาว มันสูงไหม สูงประมาณนี้ ไม่ได้เกิน กันเรื่องด้านขวา เอาอันเล็กๆก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องสูง สามเหลี่ยมอย่างนี้ อ๋อ ได้อยู่ ผมนึกว่ามันจะไหลลงมาข้างล่างฮะ ไม่ถึงแก้ว สีส้มหล่นมาอีกแล้ว ถ้าเส้นตรงก็ได้นี่ แต่ผมว่ามันเกิน มันน่าจะเกิน 3 ดาว ไม่เกิน ทำไมมันง่ายอย่างนี้ ลากยาวมาตรงนี้แล้วก็อย่างนี้ อ่าฮะ ได้ไหม ได้ไหม ได้อยู่ โอเค เป็นกังหันหมุน ลงมาที่กังหัน น้ำก็จะหมุนมา ด้านนี้ ก็ทำทางให้มันไหลไปแค่นั้นก็จบ <laughs> หล่นมาอันนี้ หล่นมาอันนี้ เป็นกังหันหมุนหมดเลย ก็ให้หมุนมาด้านนี้ อ่ะฮะ เฮ้ย มา นิดนึง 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 เอ้ย เกือบ ถูกแล้ว ต้องมีทางปิดนิดนึง อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้โห อันนี้ไปกันใหญ่เลย ไม่ได้ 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 มันมีทางเข้ามาตรงนี้ ต้องล็อกตั้งแต่อันนี้ อ่ะฮะ อ่ะฮะ อันต่อไป ลงมาก็หมุนมาด้านนี้ มันไหลมาไม่ถึงตรงนี้แน่นอน เอ้า บทจะง่ายก็ง่าย โอเค ก็ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย ก็แค่ ใช่ไหม มันก็แบ่งเป็น2ด้านอยู่แล้ว เท่ากันหรือเปล่า เท่ากัน ด้านขวาเรียบร้อย น้ำไหล2ทางฮะ ข้างล่างนี่ดันไม้มาปิดแก้วแน่นอน ข้างบนหมุนกังหันใช่ไหม ทำยังไงไม่ให้ไม้ปิดแก้ว ทิ้งไปทางหนึ่งรับแต่ข้างบนมันจะพอดีไหม ลองดูสิ มันก็ได้นะ ฮะ3 ดาวด้วยใช่ไหม กั้นบอลด้านขวาแล้วก็ให้น้ำไหลลงมาพอดี น้ำมันน่าจะไหลลงมาพอดีอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ แล้วก็แค่กั้นอย่างเดียว น้ำไม่น่าจะมีปัญหานะฮะเรียบร้อย มันไม่รู้จะหมุนไปซ้ายหรือขวา เราบล็อกอันบนกับอันขวาล่าง ไม่ให้มันหมุนให้มาทางซ้ายอย่างเดียว จะได้ไหม โอ้มันล้นมันล้นมันล้นแต่ได้อยู่3 ดาวด้วยน้ำไหลลงตรงกลางก็ ไม่เห็นจะยากเลยอันนี้ ทำไมบางด่านมันก็แบบ ง่ายเหลือเกิน ข้างล่างคือแก้วมันจะร่วงลงไปใช่ไหม ใช่ไหมแก้วมันร่วงใช่ไหม ใช่แก้วร่วง อ๋อแก้วมันติด ถ้าเราล็อกไม้อันนึงเอาไว้ไม่ให้มันร่วง ให้มันอยู่กับที่ จะได้ไหม ไม่ได้ครับ หรือว่าเราแค่ไม่ให้มันหล่นลงไป น้ำก็ไหลผ่านมาได้อยู่แล้ว ไม่ผ่านตรงกลาง ถ้าเรากั้นอย่างนี้ ได้อย่างนี้ได้ <laughs> ฟุกผ่าน ถ้าวาดอีกทีนึงมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ทางมันไม่เปิด เอ้ยมันเปิดอ๋อถ้าเกิดอย่างนี้ล่ะใกล้ๆ ไม่ได้เดี๋ยวก่อน คือให้มันแบบแง้มๆนี่ไง วางแบบสูงๆนะฮะให้พอดีกับปากแก้ว พอมันร่วงลงมามันจะได้ ไปกั้นไม้ไม่ให้ไหลมาปิดแก้วน้ำ นี่ อ่าฮะ โอเค อ่ะวันนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ